สวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปส่องความคิดความรู้สึกของคนรักเก่าของคุณสำหรับท่านที่ยังรักยังรอยังคิดถึงเขาหรือว่าเลิกกันได้ยังไม่นานนะคะ มาดูซิว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้เขาจะกลับมาหรือเปล่า เขาจะติดต่อเรากลับมาบ้างหรือไม่นะคะ เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเราบ้างนั่นเองนะคะ สำหรับการเปิดพลังงานไพ่นะคะ ก็จะเป็นพลังงานโดยรวมนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางกรณีไพ่สามารถสลับกันก็ได้นะคะ ก็ ต้องชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเองนะคะ ถ้าในกรณีที่แม่หมอทักว่าเขาจะกลับมานะคะ เราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้เขากลับเข้ามาในชีวิตของเราหรือเปล่า หรือว่าจะตัด เข้าไปเลยนะคะ ก็ ทุกอย่างเราสามารถเลือกเองได้นั่นเองนะคะเนาะ สำหรับพิจิกนะคะ จะเกิดในระหว่างวันที่ 24 ตุลาคมถึงวันที่ 22 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่ก็ตามแบบศาสตร์ตะวันตกเลยนะคะ ก็คือวันที่จะไม่ตรงกับของไทยนะ เข้าไปรับชมช่องไหนยึดตามหลักของช่องนั้นนะคะ เพราะว่าแต่ละช่องก็จะมีการแบ่งวันที่ไม่เหมือนกัน บางช่องก็แบ่งตามโหราศาสตร์ไทย บางช่องก็แบ่งตามศาสตร์ตะวันตกนั่นเองนะคะ นะ สามารถรับชมได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีด้วยนะคะ หรือท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาของเราโดยตรง ส่องคนรักเก่าคนรักใหม่ใครก็ได้ที่คุณอยากจะส่องก็ แอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ แม่หมอได้ฝาก ID ไลน์ที่ใต้คลิปแล้วนะคะ สำหรับเขานะคะพิจิก เขา move on แล้วจริงๆนะคะ เขาตัดใจแล้วล่ะตอนนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก่อนกว่าที่เขาเนี่ยจะ ตัดใจจากคุณได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ยากมากสำหรับเขา เขาเรียกว่าเบือนตายเลยล่ะนะคะ เขาเรียกว่าเป็นอาการที่เขาตกหลุม ตกเหว ตกหลุมลึกลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก่อนที่จะตะเกียกตะกายออกมาจากหลุมความรู้สึกนั้นได้ มันก็ทำให้เขาค่อนข้างที่จะทุลักทุเลเหลือเกินนะคะ มีแต่ความบั่นทอน มีแต่ความท้อแท้ ความเหนื่อย ความสิ้นหวัง ทุกอย่างมันดูแย่ไปหมดเลย สำหรับเขานะ นอนแอ้งแม้งอยู่แบบนี้ ไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรเลย แม้แต่เรื่องงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับลุกไปทำงานไม่ไหวเลยค่ะ ตอนที่เราเลิกกันใหม่ๆนะ หรือว่าช่วงเวลาหนึ่งของเขานะคะ มันค่อนข้างที่จะหนักมากในการที่จะออกมาจากหลุมความรู้สึกนี้ได้ เขารักคุณมากๆนะคะ ก่อนหน้านี้ ณ ปัจจุบันนี้เขาก็เริ่มทยอยดีขึ้นแล้วนะคะ เริ่มกลับมารัก ตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเอง นะ สิ่งไหนที่มันจะดีกับตัวเอง เขาก็เริ่มกลับมาแล้วนะคะ กลับมาเป็นตัวของตัวเอง นั่นเองนะคะ ตอนนี้สิ่งที่เขาโฟกัสก็คือ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่จะทำให้เขาต้องตื่นขึ้นมา จากความทุกข์จากความเจ็บปวด เขากำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ หรือไม่ก็กำลังตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ที่แม่หมอเห็นเนี่ยนะคะจากหน้าไพ่เนี่ยจะเป็นในเรื่องของโอกาสใหม่ๆ เขา เปิดโอกาสให้คนได้เข้ามาคุยกับเขาแล้วนะคะ เพื่อที่จะให้ ลืม คุณได้ ลืมความทุกข์ความเจ็บปวดอาการที่มัน โอ้10 ดาบนี้ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ มันเจ็บเลเวล10เลยค่ะ มันเต็มไปหมดเลยในเรื่องของความรู้สึก นะ และตอนนี้เขากำลังที่จะพยายามหาคนคุยเยอะๆๆๆแล้วก็มากลั่นกรองดูว่าใครที่จะให้พลังงานที่ดีกับเขา หรือว่าใครที่จะสามารถที่จะเข้ามา support หรือดูแลเขาได้อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะเลือกคนนั้น ซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้เลือกใครเป็นจริงเป็นจังหรอก เพราะว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจอยู่นะคะ ยังเลือกไม่ได้ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าคนนั้นจะเป็นใคร เพราะว่าเขาขอศึกษาไปก่อน ขอคุยกันไปก่อนนั่นเองนะคะ ยังไม่ บางกรณีนะเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะยังไม่มีเป็นตัวเป็นตน หรือว่ายังไม่มีแฟนจริงจังก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ยังเลือกไม่ได้ก็ได้ด้วยนะคะ ซึ่งกับคุณแล้วนะ หลังจากที่เขาอาการดีขึ้น หลังจากที่เขา จัดการในเรื่องของความรู้สึกได้แล้วนะคะ มันมีโอกาสที่ จะได้เจอกับเขาด้วยนะ เราอาจจะทำงานร่วมกัน หรืออยู่ใกล้ชิดกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแม่หมอว่า เมื่อไหร่ที่เขาดีขึ้นเขาจะสามารถให้อภัยคุณได้ ให้อภัยณที่นี้ไม่ใช่หมายความว่าจะกลับมาคบกันนะ แต่เขาจะลืมเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยทำกับเขาเอาไว้ ให้มันเป็นเรื่องของอดีตไปซะ ให้มันตายลงไปซะนะคะ ถ้าคุณจะคุยกับเขาดีๆ ในฐานะไหนก็ตาม เป็นกัลยาณมิตร เป็นเพื่อน เป็นพี่ เป็นน้อง อะไรก็ได้ หรือเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ อันนี้เขายินดีอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจะกลับไป มีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิม ประมาณนี้นะ เขาก็ยังอยากที่จะคุยกับคุณดีๆอยู่นั่นเองนะคะ เจ็บหนักเนาะเขา มาดูซิ ยังไงต่อนะคะ กำลังฟื้นแล้วนะ กำลังฟื้นคืนชีพ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองดีกว่านะคะ สิ่งไหนที่มันไม่ดีก็ลืมๆมันไป พยายามที่จะ balance ความรู้สึกตัวเองให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งดีๆก็เก็บเอาไว้คิดถึง เขาจะพยายามปล่อยแล้วนะ ปล่อยจริงๆแล้วนะคะ ชาวพิจิก มันไม่ใช่ว่าเขาไม่รักคุณ แต่ทีเนี้ย เขารู้สึกเหนื่อยมากกว่า ที่จะพยายาม เหนื่อยที่จะเป็นผู้ให้ เหนื่อยที่จะตามด้วย พอแล้วนะคะ เขาเจ็บมาเยอะ เขาโดนมาเยอะแล้วจริงๆ เขารู้ตัวแล้วแหละว่ามันไปกันไม่ได้แล้วจริงๆนะคะ ทุกอย่างมันต้องเป็นเดอะแฮงมันต้องหยุดแล้วจริงๆ มาดูซิว่า เขากับคนใหม่เป็นยังไงบ้าง จะมีคนที่ถูกใจเขาหรือเปล่า โอ้ยังขอเลือกไปก่อนนะคะ ขอเลือกคนที่จะ ให้พลังงานที่ดี หรือว่าคนที่เป็นห่วงเขาดูแลเขาได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเหลือเขาได้ประมาณนั้น เอาละนะคะ ชาวพิจิก เขา ตัดใจแล้วจริงๆนะคะ คุณก็ไม่มีความหวังแล้ว เพราะว่าคุณก็ทำกับเขาเอาไว้เยอะด้วยเช่นกันนะคะ ลักษณะเขาเหนื่อยเขาท้อกับคุณมากๆแล้วจริงๆนะคะ เขาจะขอไปข้างหน้า move on แล้วจริงๆ โอกาสใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่เขาอยากจะเดินทางไปต่อกับชีวิตของตัวเอง มันอาจจะทำให้เขาสบายใจมากกว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้ ซึ่งจะมีคนที่จริงจังกับเขาไหม ซึ่งเขาก็ยังไม่รู้นะ ใน3คนเนี่ย 2-3 คนที่เขาคุยเนี่ย ก็ยังไม่รู้แหละว่าใครที่จะให้พลังงานที่ดีกับเขา แต่เขาขอเป็นผู้เลือกและตอนนี้เขาไม่อยากจะเป็นผู้ถูกเลือกเหมือนเมื่อก่อน นะคะ ตอนนี้ฉันจะสามารถเลือกได้แล้วล่ะ ฉันก็มีดีของฉันนะ ฉันก็สวยนะ ทำไมฉันต้องไปเป็นช้อยของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่ work เลยสำหรับเรา จะเหงาหน่อย จะทุกข์หน่อยนะคะ จะโดดเดี่ยวหน่อยก็ช่างมัน ไม่เป็นไร ดีกว่าอยู่แบบช้ำๆ แบบนี้มันก็ไม่ไหวนะคะ เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความ โดดเดี่ยว ความ ลักษณะเหมือนกับว่า พร้อมที่จะเป็นโสด อยู่คนเดียวมันก็ไม่ตายมั้ง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือไม่ก็ ฉันก็ยังสวยอยู่นะ ฉันก็ มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ ชีวิตความเป็นอยู่ก็ดี หน้าที่การงานก็ดี เงินก็มี ก็ไม่ได้แย่อะไรนี่นะ แค่โสดนี้มันไม่น่าจะเป็นอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แค่เอาคนหนึ่งที่ ไม่ดีในชีวิตของเราออกไป แต่พลังงานด้านลบออกไป ประมาณนั้นนะ โอ้ คนรักเก่าของคุณเนี่ยก็ คิดได้ดีนะ ช่วงนี้ ก่อนหน้านี้คิดไม่ได้นะคะ ตีลังกาคิดก็ยังคิดไม่ได้เลย ลืมไม่ได้ เอาขาก่ายหน้าผากก็ลืมคุณไม่ได้ ก่อนหน้านี้เนาะ อ่ะ จะถามคำถามไหนดีนะ มาดูซิว่าจิตใจลึกๆของเขาเนี่ยยังรักเราหรือเปล่า นะสำหรับท่านที่เพิ่งจะเลิกกันแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะคะ เป็นยังไงบ้าง ก็คิดถึงแหละ ก็ยังรักแหละ ในบางท่านก็เหมือนกับว่ามี อาการ นั่งเหม่อๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเขาได้ไปเที่ยวสักที่หนึ่งที่เราเคยไปด้วยกัน เขาก็มีความคิดถึง มีความนึกถึงอยู่นะคะ แต่การนึกถึงของเขาก็ต้องมีสติด้วยนะคะ พยายามทำใจอยู่ในมุมของตัวเองนะคะ เมื่อรู้ ว่าคิดถึงก็พยายามที่จะ ไม่คิดไม่คิดไม่คิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทุกอย่างต้องมีสติมากสำหรับเขา ควบคุมตัวเองได้ดีนะช่วงนี้ รู้ว่าคิดถึงก็นิ่งซะอะไรอย่างเงี้ย รู้กำลังหวั่นไหวก็นิ่งซะ หาอย่างอื่นทำ หรือไม่ก็ไปสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็ได้ที่จะทำให้เราสบายใจมากยิ่งขึ้น พยายามเดินทางสายกลางให้ได้นะคะสำหรับเขา ถ้าในกรณีที่เรายังจะต้องทำงานด้วยกัน นะคะ หรือว่ายังมีความเกี่ยวข้องบางสิ่งบางอย่างต่อกันอยู่ เขาก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการที่จะช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันอยู่นะคะ ถ้าคุณต้องการนะ ถ้าคุณยังคุยกับเขาดีนะ เขาก็โอเคก็คุยได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ได้เกลียดไม่ได้ชังขนาดนั้น ไม่ได้แบบว่าอาฆาตแค้นมุ่งมาดมาดร้ายอะไรกับคุณเลยนะคะ เขาสามารถที่จะปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างได้ ความโกรธ ความเกลียด ความทุกข์ที่อยู่ในใจเขาเนี่ย เขาสามารถที่จะลืมมันได้ หรือปล่อยมันออกไปได้ นิสัยของเขาก็ไม่ใช่คนที่จะอาฆาตแค้นใครนะคะ ก็เป็นคนที่มีความใจดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบคิดในแง่บวก คิดในแง่ดี ชอบ ปฏิบัติธรรมอะไรอย่างเงี้ย นั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยในมุมของเขา ค่อนข้างที่จะเป็นคนมีโลกส่วนตัวอยู่นะคะ แล้วก็ คิดในแง่บวกคิดในแง่ดีเพราะความดีของเขาเพราะความที่เขาเป็นคนที่ อะไรก็ได้นะก็เลยทำให้ใครสักคนหนึ่งได้ใจหลอกได้หลอกเอานะคะ ทำได้ทำเอาเนาะ ขอบทสรุปนะคะให้ชาวราศีพิจิกหน่อย สุดท้ายแล้วนะคะ กันยายนเนี่ยเนาะหลายๆราศีเลยนะคะไม่มีวี่แววว่าคนรักเก่าจะกลับมาสักราศีเลยนะคะมีแต่อยู่ในช่วงของการทำใจเพราะกลับมามันก็ ไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยนะคะความไว้ใจมันไม่ได้จริงๆ เนาะ ทำหน้าที่ของเรานะคะ เขาก็ทำหน้าที่ของเขาทำหน้าที่ของใครของมันถ้ามีเรื่องงานมีเรื่องอะไรที่จะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็ยังช่วยได้อยู่ นะคะก็ยังให้ความร่วมมือที่ดีอยู่ ถึงแม้ว่ามันจะเหงาจะอะไรก็ช่างนะคะก็ไม่เป็นไรฉันก็อยู่กับ ตัวเองได้ นะคะ หนาวก็ผิงไฟ ขาดความอบอุ่นขาดอะไรก็ลองหาคนคุยดูเผื่อมันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับเขา โอเคเขาตัดใจแล้วนะคะทิ้งความรู้สึกทิ้ง ความหวัง ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หันหลังเดินจากไป ไม่มีหวังแล้วนะคะชาวพิจิก ถึงแม้ว่ามันจะคิดถึงบ้างก็ปล่อยให้มันคิดถึงสักพักหนึ่งเราก็ต้องลุกขึ้นมายืนด้วยตัวเองให้ได้ นะคะ ก็ประมาณนี้นะในการส่องคนรักเก่าของคุณนะคะเนาะก็เอาไปเป็นแนวทางในการที่จะตัดสินใจดูพิจารณาดูนะคะ เนาะ ก็ท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะแม่หมอได้ฝากดีไลน์ที่ใต้คลิปไว้นะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ